สวัสดีครับ The LINE Rangers Special Stage ครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม จะเปลี่ยนเดือนใหม่ก็นั่งยิ้มรอ Ranger ใหม่แล้วกัน เพิ่งกี้ตัวเพิ่งเต็มอีกตัวครับ ตัวที่ว่าจะใช้อ่ะ ตัวนี้ได้มาจากด่าน สองห้าสอง นะครับ พอผ่านด่านก็ เขาก็แจกฟรีมาให้ แต่ก็ต้องรวมร่างด้วยตัวกบแดงนะ เพราะมีแจกแค่ตัวเดียว ส่วนในอนาคตก็ไม่รู้ โอเคได้แล้ว ห้า รูบี้ รูบี้ทั้งหมดจะเก็บไว้เปิดของเดือนใหม่นะ เดือนนี้ยังไม่เปิด แต่เอาไว้ทีนี้ก่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปโชว์อย่างอื่นก่อน แป๊บดิ ใจเย็น อันนี้ส่วนใหญ่จะลง The Secret Mine นะครับ ได้โชว์ด่านใหม่ ชั้นสี่ก่อนแล้วกันนะ จะโชว์ว่าเวลาจัดทีมมันเพื่ออะไรยังไง ส่วนใหญ่ลงแต่ชั้นหกแล้วครับ เบื่อเบื่อแล้ว ล็อกจังอะไรจังก็ไม่รู้จะทนเล่นไปทำไม ลงไปไม่ดับอ่ะ พี่ก็ไม่รู้จะลงทำไม โอเคครับ หนึ่งสอง กดโล่ส่งเพื่อน หนึ่งสองสาม ครับ แล้วอย่างเงี้ยค้างอย่างงี้ด้วยไง จะโชว์สเต็ปนะ ดันค้าง ตอนนี้จะเป็น หนึ่งสองสามสี่ ครับ แล้วก็ปั๊ม แล้วก็เราครับ สี่ หนึ่งสองสามสี่ ครับ ประมาณนี้ครับ คือถ้าไม่กระตุกจะจังหวะอีกสเต็ปหนึ่งนะ จะเป๊ะกว่านี้ หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า เนี่ยที่จัดทีมเป็นอย่างเงี้ย สามตัวนี้มันจะรีใกล้ๆกัน ส่วนอีกสองตัวนี้จะรีนานกว่าเยอะเลย ก็เป็นสเต็ปที่เพลิดเพลิน แถมค้างอีก โอ้โห LINE Ranger เอ้ย ก็เวลาจัดทีมน้องๆก็เอาประมาณนี้นะครับ จัดแบบตัวไหนรีมันรีใกล้ๆกันก็ไว้ใกล้ๆกัน ตัวไหนกดปล่อยก็ไว้ในตำแหน่งที่เราถนัด ว่า สักครู่ครับ <laughs> โอ้ สุดยอดจริงๆครับ เมื่อกี้พี่ก็เปิดมาพี่ก็นั่งเล่นเห็นไหมเข้าเกมได้อยู่ เพิ่งเปิดอ่ะ ก็นั่งเล่นเน็ตนู่นนี่นั่นไป ตอนนี้อยู่ดีก็เน็ตตัดครับ เนี่ยเพิ่งบันทึกไปตาแรกเนี่ยตัดเฉยเลย โอ้โอเคครับ เดี๋ยวพี่จะจัดการสักครู่แล้วกัน นะครับ กลับมาต่ออีกรอบ เน็ตล่มไปชั่วคราวครับ ชั่วครู่ ไม่เต็มนะครับ จะเปลี่ยนทีมดูแล้วกัน เราได้ตัว top top แล้ว ตัวนี้ก็ drop ลงไป บ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูในด่านกันครับว่าจะได้สักแค่ไหน เมื่อคืนได้เลเน่มาตัวเดียวเองครับ ก็ยังดีนะ ไม่รู้สลับตำแหน่งยังไงดี ตัวไหนรีเร็วรีช้าแต่คงกดมาพร้อมกันแหละ ส่วนอันเก็บเลเวล รอแป๊บแล้วกันครับ ปั้นไอ้นี่ตัวจะดีไหม ช่วงนี้ลงด่านหลังๆบ่อยครับ เก็บเลเวล พยายามหาทางที่มันผ่านแบบ step ชัวร์ๆก็ยังไม่ค่อยเจอนะ step ชัวร์ๆที่ว่าเนี่ย ก็แพ้อยู่บ่อยๆอยู่สองห้าสองก็ยังไม่ผ่านอีกรอบเนี่ย ผ่านวันนั้นไปรอบเดียว คือต้องจัดทีมแบบตีป้อมเน้นๆเลยเลยไงครับ แต่ทีมแบบครึ่งๆกลางๆแบบนี้มันไม่ผ่าน โอเค เราไปเล่นแบบปกติกัน มัน drop ไปกี่นาทีวะ ผมเล่นไปตาเดียวเองนะใช่ไหม อันไหนเอ่ย สมได้อะไรก็ไม่รู้นะครับ ข้ามไปแล้ว ปิดโปรแกรมไปแล้ว ก็คงจะไม่ได้รางวัลด้วยแหละ โอเค มาลองชั้นนี้กัน ไอ้นี่อีโวไปยังวะ เห็นไม่อยู่ในทีมนะ ลุยกันครับ เดี๋ยวสเก็ตมาดู step ได้แล้วกันนะครับ หนึ่งสองกดโล่เอา กดไม่ค่อยติดเนี่ยนะน่าเบื่อจัง หนึ่งสองสาม พัดกลับครับ รีเร็วเว้ย step เปลี่ยนทีนี้ต้องไปจัดจังหวะใหม่ละ ไอตัวเล็กนี่รีเร็ว เดี๋ยวก็ได้รีวิวแล้วครับ วันนี้ทำอะไรก็ได้มั้ง จบเลย step ที่ผมเล่นก็เหมือนเดิมนะ เออ นี่ไง เก็บเลเวลอยู่ เล็งดีหรืออะไรดี อ่ะ เล็งก่อนแล้วกัน โหล็อกเหมือนเดิมน่าเบื่อน้องเอ้ย ล็อกอะไรได้ทุกเกมทุกตาแล้วนะ เสียความรู้สึกนะอย่างเงี้ย สเต็ปของผมก็เหมือนเดิมนะครับก็ พยายามไม่ให้โดนป้อมยิงเก็บ หนึ่ง สอง จุดโล่ นี่ก็ไม่ต้องรีบกดก็ได้มั้ง จะได้ไปกดพร้อมๆกันแบบแบบนี้ครับเออ แต่นี้ต้องพัดกลับแล้ว สอง สาม สี่ครับ พอกลับไปก็แช่ยิงสาม สอง สาม สี่เลขตัว เนี่ยแล้วทีมน้องๆก็จัดการกันเองนะ ทีมใครทีมมันครับน้องเอ้ย คือเราถ้า เราไม่มีตัวโหดมากๆอ่ะ ตัวสตันพี่ก็มีนะก็คือตัว ฮาทาโคนี่ กินนารีโคนี่ของน้องๆเนี่ยแหละ คือเป็นตัวสตันเดียวที่มี ฉะนั้นถ้าอยากให้ชัวร์ครับถ้าไม่มีตัวแบบท็อปๆจริงก็เอาเวลาไปปั๊มแซลลี่ดีกว่าคลิกคลิก ลุยกันอีก แม่มันหมดลุ้นแล้วเนี่ย เบื่อจังไม่สนุกเลย อ่ะ เฮ้ยกบได้ไง เพิ่งจะลงเนี่ย เออ <laughs> งงเลย หยาบหยาบหน่อยก็กูเพิ่งตื่น ใครจะมาเล่นแทนกูวะ <laughs> โอ้ขอโทษด้วยครับ ที่ใจก็งงไง แค่เน็ตล่มก็เซ็งแล้ว หนึ่งสองกดโล่ส่งเพื่อน มันน่าเซ็งไหมน้องพี่นะพี่เพิ่งเริ่มเริ่มอัดเนี่ยนะพี่เพิ่งเข้าเน็ตเช็คอะไรนิดๆหน่อยๆ เช็คอะไรก็ไม่ค่อยสำคัญหรอก ก็ดูว่าใครฝากคำถามอะไรไว้พี่ก็กดเข้าไปดูแต่ยังไม่ตอบ สองสาม ส่วนโปรแกรมอะไรอะ ดอยอะไรนะที่จะให้ลองเดี๋ยวอาจจะลองอีกเครื่องหนึ่ง มีคอมอยู่หลายเครื่องเหมือนกัน แต่เครื่องนี้น่าจะดีสุดเท่าเท่าที่มีแล้วไงที่เหลือมันก็เครื่องแบบ ตกรุ่นเอาแค่พอเข้าเน็ตได้ เล็งกันดีกว่า เล็งดาวแล้วกัน ล็อกชัดๆเด้งแวบมาเนี่ยมันจะล็อก คือพี่จะเล็งพลาดยังไงก็ไม่น่าถึงขนาด ไม่เฉียวเลยมันต้องมีเฉียวดิ อันนี้เล็งๆแล้วกัน ยังไม่มีเลยเว้ย ด่านนี้จะยากนะครับ ไม่ต้องรีบกดโล่รีบตีป้อมก่อน และสามป้อมท้ายเนี่ยจะลำบากมาก เพราะมันจะตีได้สองป้อมก่อนเรา แต่นี่ผลึกก็ งั้นๆไม่เป็นไรช่างมัน แต่ป้อมเนี่ยพยายามตีให้ได้ก่อนเขาแล้วก็พัดเขาเข้าป้อมแล้วก็แช่ ติดโล่ประมาณช่วงนี้ครับโดนยิงสักดอกก็ได้แล้วก็ติดโล่ แล้วก็พัดเขากลับ ก็เราจะเห็น ไปดูคลิปเก่าๆครับ แบ่งสองทีมก็ได้ ชุดถล่มป้อมชุดหนึ่งแล้วก็ชุดยื้อ หนึ่งสอง เพื่อนเดี๋ยวไปใส่ตรงนั้นก็ได้ ส่งเพื่อนโอ้โหมันยิงไกลไว้ป้อมนี้ <laughs> เนี่ยเขาได้ป้อมเร็วเร็วเนี่ยเราต้องรีบพัดกลับครับ ก่อนที่โล่เราจะหมดรีบไป พัดเขากลับไปก่อน เราจะได้ตีโล่ได้จนถึงป้อมสุดท้าย เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเปลี่ยนทีมสองเลยก็ได้พอเริ่มตีป้อมสุดท้าย เอาพวกติดโล่เยอะๆมา แต่ของพี่ง่ายนะมันก็ตัวเก่งแล้วไงมีตัวท็อปแล้ว ถ้าน้องยังไม่เก่งก็ต้องหาพวกตัว ตัวตีป้อมอะ ว่างๆต้องไปจัดให้ดูอีกใช่ไหมเนี่ยอยากดูกันไหมเอ่ยต้องอย่างนี้ดีกว่า ก็ไม่ค่อยเห็นสงสัยอะไรกันละไม่ค่อยถามกันเท่าไหร่ ก็คงผ่านกันได้หรือไม่ก็เลิกเล่นกันแล้วมั้ง <laughs> โอเคครับเล็งลิงกัน เออว่าอย่างนี้ก็มีลุ้นนะอย่างนี้ถือว่าไม่ล็อกแล้วกัน ดูใกล้เคียงไง แค่จัดสองทีมไปช่วงหนึ่งช่วงที่มันแบบยากมากๆอะ ตอนนี้เราตัวโล่เราครบแล้วไงก็ง่ายละ ชุดยื้อนี่ส่วนใหญ่ก็เป็นเน้นตัวโล่ แล้วก็ตัวยิงไกลและตัวบัฟโจมตีเนี่ยพวกเนี้ย นี่มันตีป้อมได้เร็วกว่าเราเยอะเลย ผัดกลับเลยครับ ไปแช่ไว้คาป้อม มันสตันอยู่นั่นน่ะ แล้วจังหวะนี้เราต้องตีป้อมได้ครับ ขึ้นโล่ให้ได้ คือถ้าทีมไม่เก่งก็ ปั๊มแซลลี่ไปครับ เบรกเกมเพิ่มอีกสักสองสามวิ แต่ถ้าติดโล่ได้ก็ไม่น่ายากละ ติดโล่แล้วก็เน้นตัวหลังฮะ ถ้าหนักจริงหาตัวเบรกเกมครับ ตัว slow อะไรพวกนี้มาอีกเพิ่ม พิงโคนี่นะมาช่วย slow ได้อีก เฮ้ย ไม่ใช่มั้ง หลุดไปสองเลย แต่อยากได้มากกว่าไง ไม่ใช่อยากเฉียว ได้ก็ได้เลย โอเคครับ ตัวใหม่พี่ยังไม่เห็นประสิทธิภาพเลยนะ เพราะ ทีมมันสเปซหลายตัว แต่ตอนมันเป็นตัวบอสอะมันสเปซไกลครับ สเปซไกลจนพี่เครียดเลยอะ สเปซจน ตัวโล่เข้าไปไม่ถึงอะ ตัวบอสมันไม่ควรสเปซไกลอย่างนั้นไง มันขี้โกง อ่ะให้ยิงทีนึง ไม่ยิงเกตโล่พัดกลับไป ด่านนี้มีตัวใหม่มาสเต็ปการกดเปลี่ยนครับ <laughs> เนี่ยตอนเราก็ยังฆ่าเรนเจอร์ฝั่งตรงข้ามไม่ได้แร่ก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แร่ไม่ค่อยทัน แต่ติดโลกนี้ได้พี่ก็ไม่กลัวแล้วนะ ติดโลกได้อีกสิบสี่วิทำอะไรก็ทำไปดิ ยังไงมันก็บุกเข้ามาไม่ได้อยู่อยู่อยู่แล้วล่ะ คือถ้ามันกองรวมๆกันเน่ะ เวลาเราโจมตีโดนมันโดนทุกตัวไง แต่ถ้ามันดันขึ้นมาเงี้ย มันก็ โดนแต่ตัวหน้าตัวหลังไม่โดน กลายเป็นว่าเราต้องสู้หลายรอบ คือต้องฆ่าตัวหน้าก่อนแล้วฆ่าตัวหลัง แต่ถ้ามันกองรวมๆกันก็คือ สู้ทีเดียวโดนทุกตัว แต่เราจะเบรกไว้ไม่ค่อยอยู่ เล็กอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมี อะไรไปอวดเลยว่ะน้องเอ้ย Backwards Clockwork แล้วกัน เอาหาทอคนนี้ไป เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยลงตรงนี้แล้วนะครับ อย่างที่น้องบ่นๆกันนะสามคนนกเพื่อได้เหรียญได้เงิน ใครมันจะไปจ่ายวะ นะ แต่ก็ลงละลงแค่อันนี้แหละ ไม่ลงอันอื่นละ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มันรีเร็วดีไว้ตัวใหม่ ก็เป็นอีกตัวที่พี่ว่าควรจะมีแล้วกันนะ เนี่ยเอาสเต็ปประมาณเดิมก็ได้ครับ แล้วแต่ตัวที่น้องมี ความสมดุลของแร่อะไรพวกนี้ก็ต้องดูด้วย อะไรจะตายก่อน โอเค ตายจ้ะ อ่ะเธอคนนี้ ไป search ใน Google เดี๋ยวนะว่ามันอ่านว่าอะไร แล้วแต่ภาษาเลยครับ มีทั้ง header อ่านภาษานอร์เวย์แม่งมันอ่านว่า hatter โอ้ แม่งเท่ดีว่า hatter ก็เลยเรียกตาม ไม่เห็นว่านี้อ้อเหรียญ <laughs> สามคนนกเพื่อได้เหรียญ สามคนนกนี่สิบบาทนะครับน้อง พูดกันตรงๆเลยว่าสิบบาท ไปลงธรรมดาด้วยเสียความรู้สึก ลงไปหมดยังวะ หมดแล้วมั้ง จะอยากได้ตัวสตาร์นานๆไง ก็ลงล่าไปแล้ว อ่ะ อีกสองอันครับ ไม่เจอกันหลายวัน <laughs> หนึ่งวันเองนี่นะ คือแต่ไม่ค่อยได้พูดกันแบบสบายๆไง ส่วนใหญ่มาก็เป็น skill อะไรเงี้ย จริงจัง ทีก็อยากอารมณ์อยากพูดสบายๆมั่ง เออ ก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเปลี่ยนโปรแกรมอะไรใหม่ๆนะ ก็คือจะ อืม พี่ก็คิดมานานแล้วว่ารายการมันควรจะเปลี่ยนบ้างไง รีเร็วเดี๋ยวเว้ย โคตรคุ้มเลยน้องเอ้ย ใช้แร่น้อยรีเร็ว พลังโจมตีสูง สเปซ โอ้โห มันเก่งจังวะ เดี๋ยวรีวิววันนี้เลยดีกว่า เดือนหน้าก็จะลดรายการลงครับ เดี๋ยวจะไปทำอย่างอื่นบ้าง ไอ้ Minecraft นี่ก็อยากเล่นแล้วเห็นคนอื่นเขาสร้างบ้านกันเท่ๆก็ โอ้โห อยากเล่นเว้ย อยากเล่นเว้ย ตอนนี้ก็จัดห้องจัดปรับแสงอะไรให้มันเล่นแบบ ได้หลายๆเวลาครับ เออ อันนี้ก็อย่างนี้เรื่อยเลย รู้สึกว่ามันจะเลยลงช่องนี้หมดเลยนะ <laughs> ทำไมเนาะ พี่ก็ไม่ได้ภาพปกอีกแล้ว ที่จะลงเพิ่มแบบกะติดสักตัวแน่ๆไม่ติดให้เราเลย สองห้าสองจะช่วยน้องผ่านยังไงวะ ตอนที่พี่ผ่าน เออไม่ต้องกดนี่วะด่านนี้มันอ่อน มันอ่อนไปแล้ว ไปดูคลิปไอ้เนี่ยนะ ไอเนี่ยไอเนี่ย ไอออนมูนะ พี่ผ่านด้วยคลิปนั้น ผ่านเฉยเลย กำลังรีวิวไอออนมูนผ่านสองห้าสองเฉยเลย ไปดูอันนั้นเอาแล้วกันครับ ลอกทีมเลยอะ เอาตัวที่พอมีอะ อย่างน้อยโคบี้นี่ต้องมีอะ ออกซ้ายหมดเลยวะ ทำไมวะ โอเค ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม มีอะไรก็ทิ้งคำถามไว้ได้ อืม ก็ขอโทษเมื่อวานที่หายไปก็ เบื่อแล้วแหละ ที่ที่ว่าบอกมันสุ่มไม่ค่อยได้ไง ก็เบื่อก็ ไม่รู้จะอ่านไปทำไมเนี่ย วันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย อัดมาก็ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย พี่ก็ไม่รู้จะ โชว์อะไรอะ โชว์ว่ามันล็อกอะ <laughs> ก็เออ อันนี้ อันนี้โชว์ โชว์ได้ อันนี้โชว์ผ่าน The Secret Mine แล้วก็รายชื่อ LINE Rangers ก็ at ไอ ดี LINE ก็ ควรจะเสร็จตั้งแต่วันอาทิตย์นะ ก็ยืดมาถึงวันนี้นะวันพุธ มีจังหวะก็คงทำอ่ะ แต่เมื่อวานก็นอนไง ธรรมดาก็มันรู้สึกพี่จะเพลียมาหลายวันแล้ว คือนอนไม่เต็มอิ่ม นอนห้าหกชั่วโมงก็ตื่นแล้ว มันก็สะสมสักสี่ห้าวันมันก็เพลีย เมื่อวานก็ยาวเลย ยาวรอบแรกก็ไม่พอมายาวรอบเย็นอีก คลิปครับเลยไม่ได้ทำเลย แถมติดละครอีก <laughs> ซีรีส์ที่ญี่ปุ่นนะ ก็สนุกดี ก็เดี๋ยวกลับไปดูต่อเนี่ย แต่คงจะตัดต่อให้เรียบร้อยก่อน โอเค อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงก็ ควรจะชินซะนะครับ กับการเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่าง อย่าไปยึดติดว่ามันจะต้องเหมือนเดิมตลอดไป ไม่มีอะไรเหมือนเดิมตลอดไปครับ แม้กระทั่งจิตใจของน้องเองยังเปลี่ยนทุกแทบทุกวินาทีเลยเนี่ยใช่ไหม ฉะนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงได้ครับ โอเค แค่นี้แหละ สวัสดีครับ เอ้ย ไม่ใช่ครับว่าโอเคเลยต้องเปลี่ยน เอาละ แค่นี้แหละ สวัสดีครับ